สวัสดีค่ะทุกคน มากินข้าวกันนะจ๊ะ เติมไขมันดีก่อนนะคะ โอเมก้าสาม คือไขมันดีนะคะ ที่ร่างกายจำเป็นจะต้องเราต้องทานเข้าไปนะคะ เพราะร่างกายของเรานะคะ ผลิตเองไม่ได้นะคะทุกคน ทานไขมันดีเข้าไปนะคะ ซ่อมแซมเซลล์ข้างในของเรานะคะ เราจะได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้นนะคะทุกคน มาทานข้าวเที่ยงกันนะคะทุกคน ทานเข้าไปจ้า ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆคนค่ะ
อร่อยไหมคะ เยี่ยมแบบไหนคะเยี่ยม อืม